และที่สำคัญนะคะตรงนี้นะคะเป็นประเด็นหลักนะคะที่ทำให้มีจิตอาสาขึ้นมาคือคนที่เป็นจิตอาสาต้องทำความเข้าใจกับสังคมชุมชนนะคะที่ผู้ป่วยหรือผู้ประสบปัญหาโรคเรื้อนหรือผู้พิการผู้ด้อยโอกาสต่างๆอยู่นะคะเพื่อลดการตีตานะคะการตีตาก็คือเป็นไงคะ คนนี้เป็นโรคเรื้อนคำว่าเป็นโรคเรื้อนไหมคะกากบาทอยู่ที่หัวเลยอยู่ที่หน้าผากไปไหนก็ถึงแม้จะหายแล้วเป็นไงคะก็ยังเห็นอยู่ว่าเป็นผู้ป่วยโรคเรื้อนนี่คือการตีตาซึ่งเป็นความหมายที่ค่อนข้างที่เป็นความหมายทางลบ ก็เหมือนเราถ้าสมมุติว่า เหมือนคนไข้ผู้ป่วยเอดส์ก็เหมือนกันก็เกิดการตีตาจากสังคมนะคะการรังเกียจเพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงคะเพื่อลดการรังเกียจในชุมชนถามว่าเป็นเรื่องยากไหมยากมาก นะคะ เราต้องใช้ความรู้ต้องใช้หลายองค์กรหรือแม้กระทั่งถ้า ผู้ป่วยยอมรับที่จะขอความช่วยเหลือจากเราก่อนก็ถือประสบ ผลสำเร็จในส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งคือเราต้องไปทำความเข้าใจกับชุมชนจะให้คนไข้ของเราเนี่ยเดินเข้าไปในชุมชนแล้วมีกิจกรรมร่วมกันเหมือนก่อนป่วยมันก็ไม่ได้เพราะนั้นเราต้องเตรียมชุมชนพร้อมกับเตรียมคนไข้เหมือนกัน นะคะอย่างเช่นเขาเป็นผู้สูงอายุกิจกรรมวันผู้สูงอายุ13 เมษายนเนี่ยค่ะเขาก็ควรที่จะได้รับการเชิญ แล้วก็มาลดให้เด็กรุ่นใหม่เป็นไงคะรดน้ำดำหัวเหมือนกับผู้สูงอายุคนอื่นเหมือนกันนี่คือศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์และตอนนี้เราก็ทำสำเร็จในจังหวัดของพิษณุโลกคนไข้นะคะจากที่ไม่ได้ออกจากบ้านเลยมา20 ปี ก็สามารถเข้ามามีส่วนร่วมในสังคมได้อันนี้คือเกิดจากจิตอาสาและประชาสมาสัยนะคะ และที่สำคัญเราต้องมีความรู้ในเรื่องของการส่งต่อหน่วยงานใช่ไหมคะถ้าเราจะช่วยเหลือเรื่องอาชีพของเขาเราต้องรู้ว่าติดต่อใคร สังคมสงเคราะห์ติดต่อใครอย่างเช่นพมจ.จังหวัดนะคะกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ประจำจังหวัดเราจะมีทุกจังหวัดเหมือนของกระทรวงสาธารณสุขอะค่ะที่มีประจำทุกจังหวัดนะคะ เราต้องทราบสิทธิของคนไข้นะคะของผู้พิการ ผู้พิการตอนนี้ได้เบี้ยยังชีพเท่าไหร่คะเดือนละเท่าไหร่ทราบไหมคะ เดือนละ500ผู้สูงอายุได้เท่าไหร่คะขั้นต่ำ แล้วก็ขึ้น60ก็เป็น600 70ก็700ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะบางคนนะคะไม่ได้รับสิทธิ์ตรงนี้เลยไม่ว่าตกหล่นหรือเพราะอะไรเพราะฉะนั้นในฐานะของเราเป็นจิตอาสาค่ะเราต้อง เรียกร้องสิทธิ์ตรงนี้ของเขาด้วยนะคะปกป้องสิทธิ์ตรงนี้ของเขาเอาก็ไปที่อบต.หรือไปที่อนามัยนะคะ แล้วก็ บางคนโดนทิ้งบางคนผู้สูงอายุอยู่บ้านนะคะไม่มีใครดูแลไม่ได้อาบน้ำไม่ได้ทานข้าวเพราะฉะนั้นจิตอาสาก็จะไปช่วยทำความสะอาดบ้านไปป้อนข้าวนะคะ เพราะว่าบางครั้ง เขาจะมีกลิ่นของแผลเนาะ บางครั้งกลิ่นตัวที่ไม่ได้อาบน้ำเพราะฉะนั้นบางครั้งคนชาวบ้านเนี่ยอาจจะไม่ได้รังเกียจของการที่เป็นโรคเรื้อนแต่รังเกียจในเรื่องของสุขภาวะอนามัยเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ดูแลตรงนี้เป็นพื้นฐานก่อนนะคะ สิ่งที่ควรรู้นะคะหนึ่งความรู้เรื่องโรคเรื้อนนะคะว่ามันไม่ได้เป็นโรคกรรมพันธุ์มันไม่ได้ติดต่อง่ายอย่างที่คิดนะคะคุณต้องสัมผัสกับเขาเนี่ย เป็นเวลานานนะคะแต่ถ้าคุณมีร่างกายที่แข็งแรง คุณก็ไม่ต้องกลัวอะไรนะคะแล้วแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คนไข้ดูแลตัวเองไม่ดีมีความพิการเพราะว่า โรคเรื้อนเนี่ย เชื้อจะอยู่ใต้ผิวหนังแล้วก็ที่ปลายประสาทเพราะฉะนั้น ก็จะทำให้ มันก็จะกินปลายประสาทพอกินปลายประสาทก็จะไม่รู้สึกถูกไหมคะพอไม่รู้สึกเนี่ยไปจับอะไรที่ร้อนหรือจับอะไรที่เย็นจัดก็จะไม่รู้สึกหรือบางครั้งเขาทำนาทำไร่เขาจับจอบจับเสียมน่ะ บางครั้งเวลาเราเจ็บเราก็จะปล่อยมือถูกไหมคะแต่เขาจะไม่รู้สึกเขาจะขุดดินอยู่งั้นอยู่งั้นจนกระทั่งเป็นแผลพอเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นแผลเป็นไงคะรักษาหายยากมาก เราจะบอกว่าให้หยุดทำนาหยุดทำไร่ได้ไหมคะไม่ได้ค่ะมันเป็นอาชีพเพราะเราไม่ได้ให้ตังค์เขากินเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย การทำงานในเรื่องพวกนี้ที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมการดำรงชีวิตของเขาเนี่ยค่อนข้างยากแต่ถ้าเราจะเอาเงินไปให้เขามันก็ไม่ใช่มันก็ผิดหลักอีกเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคิดวิธีในการที่ เช่นเอาผ้านะคะมาหุ้ม ปลายด้ามอย่างเงี้ยค่ะหรือคุณจะจับของร้อนคุณต้องมีผ้ายกนะหรือเวลาที่ตาคุณเปิดกระจกตาเนี่ย เสียเนื่องจากว่าเปลือกตาเราปิดไม่สนิทนะคะเขาจะเปิดอยู่แบบนี้เวลานอนนะคะเขาก็จะไม่รู้ว่าจะต้องใช้ผ้าปิดแมลงก็ฉี่ใส่มั่งเจอแดดเจอลมก็จะทำให้ติดเชื้อกระจกตาก็ชาเสียเพราะฉะนั้น พวกนี้ค่ะจะเป็นอะไรที่มันเกิดมาจาก หลังจากที่หายจากโรคแต่ถ้าเป็นโรคอื่นเป็นไงคะพอหมอดิชาร์จหรือจำหน่ายออกจากทะเบียนเป็นไงคะจบกันแต่โรคเรื้อนไม่ได้นะคะโรคเรื้อนเมื่อหายแล้วก็ยังต้องเฝ้าระวังเรื่องความพิการ โดยเฉพาะในชุมชนทางภาคอีสานนะคะเราเป็น โรคเรื้อนเยอะแล้วมีช่วงหนึ่งเมื่อปีที่แล้วค่ะที่อากาศมันหนาวมาก มีคนไข้คนหนึ่งอะค่ะเบิร์นทั้งตัวเลยซึ่งเราก็ไปว่าเอ๊ะ ถามความรู้เขารู้หมดเลยค่ะว่าอย่าอยู่ใกล้ไฟ ต้องจับของร้อนผ่านผ้าใช่ไหมคะแต่ทำไมเขาถึงเบิร์นในทั้งที่ว่าเขามีความรู้เพราะว่าเขาไม่รู้สึกไงคะเวลาคือเขาหนาวเนี่ย เวลาที่เขาก่อกองไฟกันเนี่ยเขาก็เข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเขาไม่รู้ว่าระยะไหนที่มันร้อนเพราะเขาไม่รู้สึกมันก็เลยทำให้เกิดการ burn อันนี้ก็คือเป็นการสอนของเราว่าเวลาที่เราสอนคนไข้เนี่ย มันไม่ใช่บอกแค่ว่าอย่าเข้าใกล้ไฟแต่เขาไม่รู้ว่าระยะแค่ไหนที่เขาควรจะเข้าใกล้อะค่ะขณะที่เป็นเราถ้าเราเข้าใกล้ ไอไฟนิดหนึ่งเป็นไงคะเราร้อนเราก็จะถอยมาแต่เขาไม่รู้อะค่ะเขาก็เข้าไปจนกระทั่งมันเบิร์นมา เพราะฉะนั้นเราต้องให้คำแนะนำในเรื่องการดูแลตนเองเพื่อป้องกันความพิการของทุกโรคเหมือนกันเบาหวานก็ใช้หลักเดียวกับโรคเรื้อนนะคะเพราะเบาหวานก็เป็นที่ปลายประสาทเหมือนกันมีแผลที่เท้าเหมือนกันสถาบันราชประชาของเรามีชื่อเสียงในเรื่องของการดูแลแผลที่เท้าและการตัดรองเท้าเพราะเราใช้ความรู้2อย่างคู่กันอย่างที่บอกค่ะโรคเรื้อนกำลังจะหมด แต่ก็ยังมีอยู่เพราะนั้นเราก็ต้องใช้ความรู้ของโรคเรื้อนในการดูแลผู้ป่วย ที่ใกล้เคียงกันอย่างเช่นผู้ป่วยเบาหวานนะคะ และที่สำคัญจิตใจสังคมนะคะเป็นสิ่งสำคัญ ทำยังไงเขาอยู่ในชุมชนเขาได้ทำยังไงให้เขา ลดความเศร้าโศกค่ะตั้งแต่ที่เขารู้ว่าเขาเป็น จนถึงภาวะสุดท้ายของเขาเพราะฉะนั้นเดาได้ไหมคะว่าเวลาที่ผู้ป่วยโรคเรื้อนเราเสียชีวิตมีคนมางานศพไหม น้อยมาก นะคะแล้วก็มีผู้ป่วยคนหนึ่งนะคะเขาป่วยอยู่เนี่ยเขายังโดนชาวบ้านรังเกียจเลยว่า อย่ามาใช้น้ำที่หมู่บ้านนี้นะเพราะทำให้ติดทั้งที่ว่าคนไข้เราอยู่ปลายน้ำอะค่ะ น้ำมันไม่มีวันไหลกลับขึ้นไปถูกไหมคะ เพราะคนไข้เราอยู่ปลายน้ำก็ยังโดนถามว่านี่คือความรังเกียจที่ค่อนข้างที่เป็นความเชื่อค่านิยมเก่าอะค่ะซึ่งเราจะต้องไปลบล้างตรงนี้ซึ่งการทำงานกับความเชื่อค่านิยมเป็นไงคะยากมาก <laughs> แต่เราก็ต้องอาศัยลูกตื้อนะคะลูกตื้อ แต่ว่าไม่ใช่หมายความว่าเราจะทำไม่สำเร็จเราทำสำเร็จมาแล้วนะคะ การประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ทีนี้มีทฤษฎีนิดหนึ่งนะคะที่เล่ามาเป็นประสบการณ์ ถ้าสังเกตนะคะ ภาวะสุขภาพหรือความผิดปกติหรือโรคอย่างเช่นโรคเรื้อนนะคะหรือโรคเบาหวานก็ได้ เป็นไงคะจะมีผลทำให้ ร่างกายมีส่วนไหนบกพร่องถูกไหมคะจะมีการบกพร่องของร่างกายอย่างเช่นโรคเรื้อนมีความพิการตามมือเท้าเบาหวานมีการ พิการเท้า ตามือเหมือนกันถูกไหมคะเพราะฉะนั้นทำให้โครงสร้างของร่างกายเป็นไงคะบกพร่องไปพอบกพร่องนี่ทำให้มีขีดจำกัดในการทำกิจกรรมถูกไหมคะคนไข้โรคเรื้อนมืออยู่เงี้ยค่ะเปิดฝาขวดน้ำไม่ได้อะเปิดฝากระปุกเกลือไม่ได้น้ำมันไม่ได้ เพราะฉะนั้นเขาแม้กระทั่งการจับจอบจับเสียมเนี่ยจับไม่ได้อะค่ะเราทำไงบางครั้งเขาต้องใช้ตรงนี้ค่ะในการอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นแผลหมดเลย นะคะเพราะฉะนั้นทำให้มีขีดจำกัดในการทำกิจกรรมแล้วหลังจากนั้นเป็นไงคะเมื่อรู้ว่าตัวเองพิการเนี่ยตัวเองก็จะมีการรู้สึกอับอายการมีส่วนร่วมในสังคมเป็นไงคะ ก็น้อยลงเพราะฉะนั้น ทำไมเราต้องรู้ตรงนี้รู้ตรงนี้เพราะเราจะต้องไปแก้ค่ะการที่เราแก้แค่จุดเดียวไม่ได้เราแก้ที่ความตรงร่างกายไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันกระทบไปถึงการมีส่วนร่วมในสังคมเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องแก้กับทุกจุดเลยในขณะเดียวกันปัจจัยด้านบุคคล ก็มีผลต่อการเข้าร่วมกิจกรรมอย่างเช่นการศึกษา นะคะหรือจิตใจที่เศร้าหมองนะคะรวมทั้งปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อมเราก็จะพบว่า ผู้พิการในชุมชนเป็นไงคะไม่มีทางลาดคุณบอกว่าประชาชนทุกคนต้องเข้าสิทธิ์ถึงการรักษาต้องไปสามารถรักษาฟรีที่โรงพยาบาลแต่เป็นไงคะโรงพยาบาลกลับไม่มีทางลาดสำหรับรถเข็นของเขาอ่ะ เขาบางครั้ง คนของเราเนี่ยจะไม่ค่อยชอบไปสถานที่ราชการหรือที่ไหนเพราะว่ามันไปลำบากไม่มีรถเมล์ที่จะขึ้นได้สะดวกโดยเฉพาะต่างจังหวัดเพราะฉะนั้นในฐานะของเราที่เป็นจิตอาสานะคะเราจะต้องรู้ว่าค่ะว่า บางครั้งเราต้องดูแลทั้งด้านร่างกายจิตใจสังคมและสิ่งแวดล้อมอะค่ะบางครั้งเราก็ต้องปรับปรุงสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การป้องกันแก้ไขตรงเรื่องของข้อจำกัดเรื่องของกิจกรรมการมีส่วนร่วมเนี่ยนะ เรา ต้องให้เขาทำให้เต็มความสามารถของเขานะคะอย่างเช่นเราจะตั้งกลุ่มเพื่อนช่วยเพื่อนของผู้ป่วยโรคเรื้อนผู้พิการจากโรคเรื้อนกับผู้พิการจาก อื่นๆนะคะในชุมชนตอนนี้เรารวมก่อตั้งกันได้1กลุ่มเป็นกลุ่มแรกของประเทศไทยนะคะ ก็ตอนนี้เขาก็คิดกันเราพยายามที่จะกระตุ้นให้เขาดูแลตัวเองคิดตัวเองตอนแรกเขาก็มีความหวังว่าเราเป็นภาครัฐลงไปเขาก็ขอเงินอย่างเดียวไม่มีเงินทำไม่ได้ทำอะไรไม่ได้กว่าเราที่จะให้เขาช่วยตัวเองได้เนี่ยก็ต้องใช้ กำลังแรงกำลังใจแล้วก็ จะต้องยอมรับส่วนหนึ่งว่าเขาจะไม่ชอบเราเพราะเราไม่ได้เอาเงินไปให้การที่เราจะให้เขาช่วยเหลือตัวเองเป็นไงคะตอนนั้นถึงภาวะที่เขาเห็นว่าโอ้นางฟ้ามาแล้ว <laughs> รัฐบาลมาแล้วต้องได้ตังค์แน่ๆอะไรใช่ไหมไม่การที่เขามาเข้าร่วมโครงการเพื่อคาดว่าจะมีเงินส่วนหนึ่งให้เขาไม่ใช่ เราบอกเราไม่มีอะไรให้เราแค่ต้องการให้คุณเข้มแข็งรวมตัวกันในส่วนของทุนถ้าไม่ได้เราจะทำยังไงถ้าไม่พึ่งภาครัฐ ก็จะมีการคิดในเรื่องของการทำทุนผ้าป่า จากพระจากอะไรอะค่ะเดี๋ยวเราจะมีภาพให้ดูนะคะก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เป็นประสบการณ์ที่ดีนะคะที่เราไม่ได้ใช้เงินของรัฐบาลเลยสักบาทหนึ่ง ในเรื่องของโครงสร้างร่างกายที่บกพร่องเราก็ต้อง เรื่องให้เขาดูแลตนเองอาจจะต้องผ่าตัดกายภาพอย่างเช่นมือเขาเป็นอย่างนี้ค่ะ ถ้าในรายที่สามารถแก้ไขได้สถาบันราชประชาก็จะมีการแก้ไขในเรื่องมือให้แต่ถ้าบางครั้งมันนานเกินไปอะค่ะมันก็ไม่ได้ แม้กระทั่งจมูกที่มันยุบถูกไหมคะเขาจะกินกระดูกอ่อนโรคเรื้อนนะคะก็จะยุบไปเราก็จะมีการเสริมดั้งให้ นะคะใครอยากเสริมดั้งไหมคะ <laughs> ในเรื่องของขีดจำกัดนะคะเราก็มีอุปกรณ์ช่วยเครื่องมือพิเศษถูกไหมคะพวกรถเข็นไม้คลัชตอนนี้เรากำลังให้เขาใช้ทรัพยากรในชุมชนเขาค่ะในการที่จะทำอุปกรณ์กายอุปกรณ์พวกนี้ขึ้นมาโดยที่เพราะว่า ถ้าตามของโรงพยาบาลนี่มันค่อนข้างแพงเนาะแต่ว่าเราพยายามให้เขาคิดนวัตกรรมว่าเขาจะใช้อุปกรณ์อะไร ในนั้นของเขานะคะ ด้านบุคคลเห็นไหมคะการศึกษาแนะแนวการสร้างความเข้มแข็งเราพบว่าคนไข้ของเราเนี่ยเมื่อตอน4 ขวบอะค่ะโดนออกจากโรงเรียนเนาะ โอ้โหมีความทุกข์ทรมานใจเป็นอย่างมากแล้วก็ไปฆ่าตัวตายเนาะแต่ว่าฆ่าตัวตายไม่สำเร็จ แล้วก็ตอนนี้ก็กลายเป็นที่ยอมรับเขามีฝีมือเรื่องศิลปะเขาก็ทำป้ายนะคะป้ายที่ติดตามบ้านบ้านนี้อยู่แล้วเย็นอะไรประมาณนะคะจนกระทั่งตอนนี้นะคะ ส่งขาย ทั้งประเทศแล้วเห็นว่าส่งขายต่างประเทศด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะมีรูปให้ดูนะคะ ซึ่งคนกลุ่มนี้ค่ะผ่านการฆ่าตัวตายมาแล้วแต่ด้วยมีบางอย่างที่เตือนสติเขาเนาะคะว่า บางครั้งการเราเนี่ยจะถึงความตายจริงๆเนี่ยบางอย่างก็เชือกขาดอย่างเงี้ยโหบอกว่าโชคดีมากเหมือนในหนังเลยเนาะเชือกขาดพอเชือกขาดมาก็รู้สึกตัวอย่างเงี้ยค่ะบางคนก็ไม่ทันคิดก็ตายจริงก็มีนะคะ ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเห็นไหมคะเราต้องมีทางลาด ลดสังคมต้องลดการตีตาอย่าเลือกปฏิบัติกับคนไข้นะคะ แล้วก็การมีส่วนร่วมเราก็จะมีการจัดตั้งกลุ่มเพื่อนช่วยเพื่อนจิตอาสานะคะมีการจ้างงานให้ อย่างที่บอกนะคะโรคเรื้อนเนี่ย เป็นโรคเดียวนะคะที่อยู่ในโครงการพระราชดำริในทุกๆ5ปีนะคะเราต้องมีการถวายรายงานสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะแต่ตอนหลังเนี่ยท่านประชวรก็จะเป็นพระเทพแทนนะคะล่าสุดก็คือเมื่อปีที่แล้วนะคะตอนช่วงใกล้น้ำท่วมนะคะก็เครือข่ายจิตอาสาของเราก็ได้เข้าเฝ้าพร้อมกับคณะกรรมการมูลนิธินะคะก็เป็นการปลาบปลื้มใจนะคะว่า พระองค์ท่านได้ทราบถึงการทำงานของพวกเรานะคะ อันนี้นะคะเป็นคนไข้โรคเรื้อนนะคะอันนี้คือบ้านที่อบต.เห็นความสำคัญโดยการที่แกนนำจิตอาสานะคะได้เข้าไปคุยนะคะอบต.ก็เลยสร้างบ้านเทิดไทยให้หนึ่งหลังเนื่องจากว่าบ้านเนี่ยมันอยู่ไม่ได้อะค่ะเนาะ มันไม่เหมือนจะให้คนอยู่อะเนาะบ้านคนไข้เพราะฉะนั้นก็เลยสร้างบ้านให้แล้วเรียกว่าบ้านเทิดไทยตอนนี้เรามีบ้านเทิดไทยที่อบต.ทั่วประเทศนะคะพยายามที่จะทำให้ผู้ป่วยเรานะคะ แล้วก็ต้องมีการร่วมมือกันหลายภาคส่วนนะคะเราไม่ได้นะคะอันนี้จะเป็นที่อำเภอบ้านดงนะคะ ที่พิษณุโลกอันนี้นะคะท่านประธานมูลนิธิราชประชาสมาสัยนะคะ ที่เป็นตัวแทนของพระองค์ท่านนะคะ ไปร่วมงานที่จังหวัดพิษณุโลกจังหวัดพิษณุโลกถือว่าเป็นจังหวัดเดียวนะตอนนี้ที่มีจิตอาสาทุกอำเภอค่ะ นะคะแล้วก็ สามารถทำชื่อเสียง ให้กับจังหวัดสามารถไปดูงานได้นะคะแล้วก็ได้รับรางวัลแล้วก็เขาก็เลยมีการเซ็น MOU กันนะคะ ลงนามเพื่อปฏิบัติของทุกภาคส่วนเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นทางสาธารณสุขนะคะเป็นของตำรวจนี้คือเทศบาลนะคะ ทั้งหมด ประมาณ9อำเภอค่ะมาลงนามร่วมกันในวันที่16มกราคมคือวันราชประชาสมาสัย มีการเดิน เขาเรียกอะไรเดินขบวนหรอเขาเรียกอะไรนะคะ ริ้วขบวนนะคะในตัวจังหวัดของพิษณุโลกแล้วก็มีพระค่ะเป็นแกนนำของเครือข่ายจิตอาสาด้วยนะคะ เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนที่ทำงานจิตอาสาอย่างเราก็ต้องมีความท้อถอยท้อแท้เหมือนกันถูกไหมคะเราก็ต้องมีที่ยึดเหนี่ยวเหมือนกันนะคะ แต่ตอนนี้ท่านได้มรณภาพไปแล้วเมื่อ 2-3 เดือนที่ผ่านมานะคะ